มาวันนี้เราก็มาที่บ่อ GT นะครับที่ระยองนะครับ วันนี้ก็ พาทัวร์มาลงนะครับ ก็เป็นเพื่อนๆนี่แหละ ก็เป็นกลุ่ม Geecrack กับกลุ่ม Southern นะครับ มาลองบ่อ GT ที่เมืองไทยนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีแน่นอนนะครับบ่อ GT Fishing Park อย่างนี้ วันนี้ ก็ อากาศหนาวนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาลองกัน GT อาจจะเอื่อยๆหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวมาไล่เหยื่อกัน โอเค วันนี้ก็ ถ้าให้คิดนะ วันนี้น่าจะกิน เหยื่อพวกเหยื่อยางน่าจะดีนะครับ แต่ปลั๊กนี่ต้องไล่ดูสักพักหนึ่งก่อนมาเดี๋ยวเราลองมาดูวันนี้ challenge ไม่อยู่ที่อะไรหรอก อยู่ที่ทำไงให้เพื่อนๆได้ตกปลาและปลากินกันทุกคนนะ โอเค
กินอะไรไม่รู้
いやどうしようって。
หลายคนเหลือเกิน
นะครับ
おっしゃ。
あー、来た。
シングル、バーブレス書いてあります。
ดึงเลยพี่ ไม่กิน ปักก็ไม่ เหลือไปยาง
何できた？
これスミスのミノーですね。
ปลาไม่กิน เงียบมากเลยนะครับก็ปลา GT ฉลาดตามันใหญ่ นะตอนนี้ก็ขยับมาใช้ เหยื่อยางแล้วแต่ตีปักมีกินไปตัวเดียวนะทั้งบ่อ ก็ขยับมาใช้เหยื่อยางแล้วนี่ใช้พัตเล่หัวจิ๊ก10 กรัม ต้องไม่มีเงี้ยงนะครับอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าหัวนี่เละเลย หัวกับตัวนี่เละนี่คืองานแข่ง GT ปลารวมคราวที่แล้วก็ใช้ตัวนี้แหละเนี่ยหัวเป็นรอยหมดเลย
喋りません。
นะใช้ตัวเดิม ตัวเดิมเลยที่เล่นปลารวมวันนั้นกับวันนี้ มันช่างต่างกันเหลือเกิน ช่วงนี้อากาศเย็นเนี่ยดูดิหมอกลงมาเลย ชอบเป็ดตก กินเลยกินเลย เข้าเนินมั้งอะไรเข้าเนินดินอ่ะกินแน่นอนอย่างเงี้ย ก็ สีเดิมตัวเดิมตัวที่ใช้คราวที่แล้วนะครับก็คือน้ำมันใสนะเราเลยก็ต้องใช้สีที่มันปลาระแวงผมจะใช้สีค่อนข้างจะทึบๆนิดนึง นะครับ ก็ตรงน้ำลึกปล่อยจม ปลา GT เป็นปลาล่าเหยื่อเร็วก็ก่อเร็วๆเจอแล้วยังไงก็ตายปลายางพัตเล่ โอ้ GT GT Casto, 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 cast, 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 cast. Quickly, quickly, guys. Look at school, look at the school. โอ้โห GT แรงเยอะจริงๆเสร็จพัดเดเล่ครับ พัดเดเล่ Cast cast, cast, cast.
うん。アジ。
Look, over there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 . Follow, follow school. You got to follow school. Everyone follow the school. Don't catch them for follow school. Over there, over there, over there, over there. Middle of the lake. Middle, middle, at the middle.
あ、そこだ。真ん中。お、来た。
Tiramishi, move, move, move. School, school over there. Follow school. GT ต้องตามฝูง มันอยู่เป็นฝูงไม่ได้กระจาย โอ้ steady steady.
そこをめがけて。おお、いいサイズ、本当や。おお。
The small one
Small one。
<laughs> but very strong. โอ้ท้องจิ๋วแล้ว Very strong. เฮ้ย นี่คิดดูตัว4โลจะเหนื่อยแค่ไหนนี่ นี่ตัว2โล ยังเหนื่อยเลย ว่า จีจี นะตัวแรกนี่ปลายางพัตเล่ นะครับ นะปล่อยปลายางแปะพื้น ก็เร็วๆนะ GT โอเคเดี๋ยวรีบปล่อยก่อนนะตัวนี้ นะ สุดท้ายเสร็จปลายางครับเสร็จปลายางแต่ ตก GT ที่นี่นะครับอย่าตีมั่วซั่วนะต้องสังเกตเวลามันขึ้นเพราะปลาอยู่เป็นฝูงตีแปะถ้ามันขึ้นปุ๊บตีแปะแล้วลากมากลางน้ำเลยแต่ถ้าไม่เห็นฝูงก็ เล็งตรงที่เราคิดน่าจะมีแล้วก็ปล่อยให้ติดพื้นพอน้ำมันแค่2 เมตรแล้วก็พุ่งขึ้นมาเลยนะครับนะกินสีนี้แล้ว นะเหมือนวันแข่งเลยสีนี้ โอเค
もうすでに体力温存やと。スタートから体力。
โอ้ Photo คือ GT มันอยู่ในฝูงนะแล้วเพื่อนญี่ปุ่นมาเขาตีกันก็ตีใกล้ๆตีแปะแปะกับแบบว่า มันจะโฉบอะไรเงี้ยแต่ GT อ่ะ มันต้องมีพื้นที่ให้มันไล่หน่อยเป็นปลาหางแข็งว่ายเร็วอ่ะมันต้องมีพื้นที่ในการที่แบบว่าตาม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 แล้วใส่นะบางทีมันดู เหยื่อแล้วเพราะเหยื่อเราหมุนเร็วเราหมุนเร็วมากแล้วถ้าไม่มีพื้นที่ให้มันแบบว่าเฮ้ยจะกินตัวเนี้ย เอาละพุ่งไปแล้วเอ้ยอ่ะขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเราต้องมีพื้นที่ในการเพราะว่ามันกินแอคเร็วมันกินแอคเร็วทีนี้พื้นที่ในการทำงานมันน้อยเราก็ต้องตีไกลนะแล้วผ่านมามันกระตุ้น ถึงกินนะโอเคไม่ใช่ตีแค่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันหลายอย่างนะ GT วันนี้
これで、これボイルタイム。
ไม่มีคนตีไอ้เหี้ย แค่แค่แค่ตกแค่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  อ่ะずれた。โอ้ แค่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  โอ้ ไม่มีคนตี มันขึ้นอยู่ไม่มีคนตีตีคนเดียวก็ได้ Cast cast more fish more fish โอ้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  Cast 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 เราไม่ใช่ go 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 now now cast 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 quickly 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 โอ้ big one quick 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 โอ้ต้องไล่ตามฝูงอะ ไล่ฝูงเลย
熱いさばきしとるやん。
ปัดเดเล่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยยังไงลูกปลาลูกปลารีบปล่อยมัน นะ
Big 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 big.
นะ กินเจอจิ๊ก Headbutt นะครับ มา
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ต้องสั่งเดี๋ยวไปทำ
GT แข็งแรงจริงๆร่อนมาร่อนมาร่อนมา
すぐ弱いからすぐ取らんと死んじゃう。
อ้าวนี่ไม่ใช่โปรญี่ปุ่นนี่หว่าคนไทยนี่หว่า
โอ้ นี่ทายปลายางเหมือนเดิมนะ ออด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 
ตัวนี้แจ๋วเลยอ่ะ
ここで耐えれへんもんね、中入ってまうよな。寺松一発やで。
ちょっと大きい方ですか。よいしょ。おい。あ、Gyro Gill がね。はい。นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กินตรงนี้เลยอะ
ปล่อยเหยื่อเลย เอาล่ะครับตัวนี้ได้ถ่ายแน่ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่สุดแล้ววันนี้ของผมเนี่ยนี่ก็เท่าวันแข่งนั่นแหละโอ้ โอ้โห ยางกลางน้ำเลย เนโม่กลางน้ำ Gyro Gill Gyro Gill นี่เล่น10 25เลย
คุณเอานีโม่หลอกปลา
เนโม่เนโม่ปาล์มกินเนโม่
โอ้สรุปคุณหลอกขนาดนี้เลยเหรอครับ วิชาเยอะนะครับ เฮ้โม่มาหลอกปลา
โอ้ยถ่ายรูปไว้เปล่า
กินที่แอคกินที่แอค
ภาพนิ่งได้ป่ะ
ไม่ได้ถ่ายก็รีบปล่อย
นี่เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง
ครับ โอ้ครับครับคนครับความเจแปนิสครับ
โอ้โห ตัวนี้สวย
ครับขอรูปสวยๆหน่อยครับ
ตัวนี้งดงามวางเลยครับวางเลยครับโอ้โหตัวนี้อ้วนโอ้โหอ้วนมากเลย
กินไปหลายตัว
เนโมเนโม
お、来たー。
นะ
あ、向こう行け、向こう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 行け、向こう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 、スピニングで入られてまうよ。
ต้องให้ตั้งตัวได้ก่อนนะครับ มา
また。もうちょっと、もうちょっと向こう行け。
แทกแรงๆกระแทกแรงพุ่งไปเลย
もっと、もっと、ぐっと、ぐっと。入られるぞ、もう。
นั่นแหละกระแทกแรงๆ โอเคนี่นะครับ Single hook Barbless
一回 起きてる。起きてる。
ใช้บันเบอร์1นะเบอร์1ทำให้ปลายางมันจมเร็วเอ้ยนี่เบอร์2ปลายางจมเร็วแต่ว่าเราใช้คันกระดกช่วยยกให้มันอยู่กลางน้ำพอดีนะครับแต่ถ้าจริงๆเบอร์มันเบอร์4เบอร์6อ่ะจะทำให้มันลอยสวยเลย นะแต่ว่าเพราะว่าปลา GT มันแรงเยอะนะครับก็ใช้เป็น Single hook Mustad Kaiju นะครับ ใช้กระดกกระดกเอาตอนนี้จับทางกันโดนถูกแล้วนะ จับทางกันโดนแล้วมันก็เลยรู้ว่าตกยังไงละนะครับสำหรับ GT บ่อแห่งแรกของเมืองไทยนะก็ ถ้าเกิดว่าปลามยังไม่ active ปลายางเลยปลายางพัตเล่นะครับแล้วก็สีทึบๆหน่อยตีแปะลงพื้นลากขึ้นมาเร็วๆแล้วก็ถ้าเกิดมันมีฝูงก็ตีดักตีดักตีดักเอาแต่ว่าตอนเนี้ยเพราะว่าเขาเพิ่งให้เหยื่อมาเลย active แล้วมันก็มีไอ้ป๊อปอันนั้นนะ <laughs> เป็นจุดสนใจของปลาปลามันก็เลยเข้ามาหาป๊อปตัวนี้นะมันก็ไล่กัดไอ้ป๊อปนี้เราก็ ตอนแรกก็ตีปักตีอะไรเงี้ยมันไม่กินนะตีปักตีปลายางมันเหมือนมันเห็นแล้วอันนี้มันกลางวันแล้วเห็นชัดแล้วทีนี้เลยเอาเหยื่อที่ค่อนข้างจะเหมือนกับเหยื่อที่เขาให้คือปลาทูตายนะครับ แล้วก็ปลานิลนะก็คือ Gyro Gill นี่แหละ Gyro Gill มันลอยกลางน้ำ กระดกกระโดดกลอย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 คือมันตรงข้ามกับเหยื่อที่เราไล่ตอนแรกตรงข้ามตอนแรกคือเรา วันแข่งอ่ะตอนที่แข่งปลารวมอ่ะตีปักเร็วๆปลายางที่ว่ายเร็วๆ แต่วันนี้กิน slow sink โอเคมันละ
แน่นอนเดี๋ยวตื่นยังอ่ะ
เดี๋ยวร้อยช่วยแต่ร้อยช่วยรอนเป็นไงล่ะ โอเค ระวังก็อย่างสองอย่าง กิน คนเลย
Good good. <laughs> Yeah. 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 ได้ลองคันเคาะปลั๊กใหม่ของ Geecrack อันนี้เวลา Geecrack มานะครับ เราก็จะเอาคันรุ่นใหม่ๆมาทดสอบกันว่าต้องปรับอะไร ถ้าอันเนี้ยเหมาะกับญี่ปุ่นแล้ว ยังไม่บอกสเปคนะ แต่ว่าของไทยต้องเคาะปลั๊กมัน ต้องแต่งแต้มอีกนิดนึง นะ เกี่ยว cosmetic นี่แหละแต่ blank โอเค blank Geecrack ไม่ใช่ blank จีนนะ เป็น blank โทเร่นะครับ blank โทเร่นะครับ blank โทเร่แล้วก็ แค่ส่งไปผลิตที่โรงงานจีนที่มี QC ญี่ปุ่น ไม่ใช่ blank จีนนะครับ ของญี่ปุ่น แต่แค่ประหยัดแรงงานค่าแรง มาดู Single hook โอเค Barbless single hook นะ กระโม คือ single hook
เขาจึงเป็นเขามีเป็นร้อยล้านน่ะ
ยี่ลิง
ไม่ใช่ของโรงงานน่ะ
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องเลิกแล้วนะครับ เพราะวันนี้เขาเลิกกัน4 โมงที่บ่อ GT นะครับ นี่โอเคเป็น GT บ่อจะอธิบายให้ฟังนะว่าวันนี้ยังไงมั่งคือ GT บ่อเนี่ยมัน ไม่ค่อยเหมือน GT ธรรมชาติเท่าไหร่ โอ้กัด คือมันปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในบ่อนะครับ GT เป็นปลาหางแข็งกินเหยื่อเร็วรวดเร็ว เวลาเราตกเราก็ ออก action ให้เร็วๆหน่อย มันจะได้ล่านะครับ ได้ล่าได้นะน้ำมันไม่ลึกมากนะครับก็ปล่อยเหยื่อมันตกพื้นเลย แต่ว่าบางจังหวะมันเรียนรู้คือ เราตกได้แป๊บนึงอะสองสามตัวอะไรเงี้ยเลยชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี้ยมันเปลี่ยนการกินแหละเราก็ต้องไล่ให้เจอ อย่างวันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยว่า ตอนที่เขาให้เหยื่อมีช่วงให้เหยื่อนะเขาเรียกไปก็ ให้พวกญี่ปุ่นไปสนุกสนานกัน ก็ตอนเขาให้เหยื่อมันกินเหยื่อที่ โรยลง ด้วยความเร็วพอกับเหยื่อปลาทูตายลอยดึงดึงเราก็ใช้ Gyro Gill เหยื่ออื่นไม่กินนะปลายางกอเหมือนตอนที่ไม่สานเหยื่อไม่กินเลย เรากอเอาปลายางกอผ่าเนี่ยไม่กิน มันจ้องจ้องแต่อาหารของมันคือปลาทูที่ร่อนลง เราก็adapt เหยื่อให้เหมือนกับปลาทูตัวนั้นก็คือ Gyro Gill ค่อยๆร่อนลงนะแต่พอมันสักพักหนึ่งเขาหยุดให้อาหารแล้วเราก็ตี Gyro Gill ปลาไม่ยังจำอยู่ว่าเออกินเหยื่อตีไปกลางบ่อเงี้ยค่อยร่อนลงก็กินนะแต่พอหลังๆมาก็ไม่กินแล้วมันจำได้แล้วทีนี้ตอนหลังมาก็เป็นปลายางมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนหลังก็เป็น big bait คือเราต้อง ปรับเปลี่ยนตามสภาพเพราะว่าปลาในบ่อมันมีแค่นี้มันจำเร็วแล้วมันเปลี่ยนอะไรที่action ใหม่ๆลงไปบางทีมันก็ฉวยเลย นี่ก็คือเทคนิคนะครับ ตกปลาบ่อนะครับนี่ก็เป็น GT บ่อแรกและแห่งเดียวในเมืองไทยนะครับ ก็ตกปลาบ่อธรรมชาติก็ต้องพลิกแพลงเทคนิคนะครับ ให้ตกได้นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะ ก็ วันนี้ก็สนุกพอสมควรนะ เดี๋ยวกลับมาใหม่คราวหน้านะคราวหน้าก็เดี๋ยวมากับGeecrack อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มากับทีมหนึ่งนะครับโอเควันนี้ก็สนุกมาก GT แรงเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าครับ